สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับการกดกาชาเกียร์ Special Gear สี่ถึงหก ดาว ซึ่งตอนนี้เป็น Limited Edition นะคะสำหรับ Street Fighter นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าเกียร์เนี่ย ดูเลอค่ามากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่กูจะมากดเพราะว่ามันเป็นช่วงคูณสามนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะเป็นช่วงคูณสามตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนไปจนถึงวันที่ห้ามิถุนายนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาและยังไม่เคยกดติดตามพี่กูนะคะ ฝากกดติดตามสีแดงๆกล่องแดงๆด้านล่างด้วย แล้วก็ถ้าใครกดติดตามแล้วเนี่ยฝากกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปพี่กูเป็นคนแรกๆนะจ๊ะ ว่าแล้วก็กดกันเลยเกียร์กาชานะคะ ห้าบวกหนึ่ง สองร้อยเพชร มีความลุ้นสูง จะได้เกียร์ไหม เกียร์ชุนหลีดูดีมากนะคะ ไฟแม็กนัมห้าดาวก็มา เออ สี่ดาวเลยเหรอ นี่ทำร้ายจิตใจไปปะ เดี๋ยวเดี๋ยว เลิกเอาสี่ดาวมาให้โตได้แล้ว อะไรอะ โอ้โห อันนี้นี่ไม่เห็นนานมากแล้วนะคะ <laughs> หกดาวมาแต่แบบมาอะไรอะไรมา เอาเกียร์ limited แน่ เฮ้อ เกียร์ limited ฮะ โอ้ <laughs> ได้เกียร์ limited ของชุนหลีมาค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นอาวุธเนาะ เป็น weapon นะคะ ตัวนี้เป็นอาวุธนะคะ ก็ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อ่ะ เราจะกดกันอีกรอบแล้วกันนะคะสำหรับ Special Gear สี่ถึงหก ดาวนะคะ Street Fighter Limited Edition นะคะ อีก สองร้อย เพชรจัด อื้อหือ อะไรก็ไม่เจ็บใจเท่าได้ห้าดาว สี่ดาวก็ยังมา ผมนี่เริ่มท้อ ต่อฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ดาวเหรอ เอามาใหม่แหละ ดาบสี่ดาวเนี่ยนะ มันจะคุ้มกับสองร้อยเพชรที่ฉันเสียไปไหมฮะ โลสี่ดาว เอากับเขาดิ อ้ายอันนี้ไม่เอาป้ามีเป็นกระดังเลยแหละพูดเลย ขอเกียร์ชุนหลีฮะ ไม่ได้อะไรเลยณจุดนี้นะคะ หมดไป สี่ร้อย เพชรนะคะ ได้เกียร์ชุนหลีมาหนึ่งอันนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เอส เอฟ แบบนี้นะคะ แล้วก็ชุนหลี Bracelet นะคะ หรือว่าที่แปลว่ากำไลนั่นเอง ก็ตัวนี้นี่บวก Attack Speed หรือว่าความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะ แต่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ Magical Attack หรือว่าการโจมตีเวทนะคะ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นกัน บวก เอช พี นะคะ บวกเลือดด้วยนะคะ หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าได้เป็น accessory จะดีกว่านี้นะคะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยววิวกูจะมาบวกเกียร์ตัวนี้ให้ดูเลยละกันเนาะ มา เกียร์เหลือๆมีเยอะไง มีเยอะ บวกห้า เรียบร้อย อันนี้คือเต็มเลย <laughs> แม็กซ์เลยทีเดียว ชิง โอ้ ค่าพลังเยอะอยู่นะเนี่ย เอ้ย ค่าใช้ได้เลยนะคะ นี่ เอ้ย เลอค่าอยู่นะ คือบวก Attack Speed เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ Magical Attack นะคะ หรือว่าโจมตีเวทเนี่ย สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเลือดอีก สามร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย นี่ ไฮโซอยู่นะ ก็น่าจะเหมาะกับตัวที่เป็น พี่กูว่าพี่กูจะเอาไปใส่พวกแบบเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเน้นให้โจมตีเร็วๆ ใช่ไหม จะได้โจมตีบ่อยๆ แล้วก็บวกเลือด เออ ก็ดูน่าจะดีนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับชุนหลี Bracelet นะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบการสะสมเกียร์ limited นะคะ อย่าลืมมากดกันแล้วกันเนาะ มาต่อนะคะ Special Gear สี่ถึงหกดาว เราจะกดอีกนะ คือแบบเกียร์มันดีไง เราก็อยากได้ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดอีกสักสองร้อยดีปะ <laughs> มาฮะ คืออยากได้เกียร์ตัวของชุนหลีมากอะ อันที่เป็น อันที่เป็นที่ติดผมอะ เออแบบ โอ๊ย อ้า ขอเกียร์ limited หน่อย โอ้โห สี่ดาวเลยเหรอ นี่โคตรทำลายจิตใจเลยนะ อีกทีฮะ เออ เฮ้ย ได้แล้ว Yes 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 เฮ้ย ตัวนี้นี่เป็นอะไรที่อยากได้มาก คือมันเลิศมาก ดูดิ ดูค่าดิ ดูค่า ดูนะคะ ตัวนี้นี่บอกเลยว่าบวก skill use rate นะคะ หรือว่าอัตราการใช้ skill ค่ะ skill evade อันนี้คือหลบ skill แล้วก็ skill resistance คือต้าน skill ป๊าด มันโคตรดี มันโคตรดีอะ นี่แหละ มันต้องใช้ไง มันต้องใช้ รู้สึกดีแล้วตอนนี้ รู้สึกดี รู้สึกดีมาก มีความฟิน มีความฟิน ฮ่าสุดยอดอะ ต่อฮะ แล้วก็ลงมากากมากเหมือนเดิมเลย <laughs> สี่ดาว เฮ้ย นี่ไม่ได้ฝันใช่ปะ นี่ฝันหรือเปล่า ฝันหรือเปล่า ฝันหรือเปล่า ไม่ได้ฝันใช่ไหม เฮ้ย อันนี้นะคะ ตัวนี้นี่มันค่ามันคล้ายๆกับกระเป๋าใช่ปะ คล้ายๆกระเป๋านะคะ ก็คือเพิ่ม อัตราการใช้ skill แล้วก็เพิ่มหลบหลีก skill แล้วก็บวกเลือด อันนี้จะคล้ายๆกับกระเป๋านะ ซึ่งตอนนี้กระเป๋าขาดตลาดอยู่ <laughs> เพราะกลุ่มไม่หากระเป๋ายากมาก พูดเลยนะ นี่เลยได้ตัวนี้มารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจสุดๆ ชุ่มชื่นอ่ะ สุดยอดอ่ะ นี่คือประสบความสำเร็จละในการกด <laughs> ครั้งนี้ โอเค เมื่อกี้นะคะ กดได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเนี่ย นี่ กดได้ตัวนี้มานะคะ ก็เป็น accessory นะคะ ใส่ช่องสุดท้ายนะคะ ช่องเครื่องประดับนะ ก็เป็น เป็น เป็นที่ผูกผมของชุนหลีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นที่ผูกหัวของริวนะคะ ได้มาทั้งคู่เลยอ่ะ เลอค่าปะล่ะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะบวก เราจะบวกให้ดูกันเลย นี่นะคะ จัดไปชุดใหญ่นะคะ <laughs> บวกทีเดียวเต็มไปเลย max นี่มาดูค่าระดับ max กันนี่ค่ะ โหบอกเลย อัตราการใช้ skill นะ บวก สี่สิบหก เลย skill use เอ่อ skill evade นะคะ หรือว่าหลบหลีก skill ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ <gasps> แล้วก็ต้าน skill อีก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โห ไฮโซฟุดๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปลอกคนที่ <laughs> เป็น top top พี วี พี ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ เดี๋ยวเราบวกอันนี้ก่อน ว่าเขาใส่ตัวไหนกันนะ นี่มีความลอกชาวบ้าน โอเค บวกไปค่ะ อือหือดูสิ skill use rate นะคะ หรือว่าอัตราการใช้ skill นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็หลบ skill ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลือดนี่บวกไปอีก สี่แสน นะคะ ว้า มันดูดีและเลอค่าสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ พี วี พี <laughs> ไปแอบส่องชาวบ้านนิดนึง คือจริงๆเมื่อวานนะเบลกูมาแอบส่องไปทีแล้วนะ แต่ว่าเห็นว่าเขายังไม่ค่อยได้ใส่กันสงสัยยังไม่ได้กดนะคะ <laughs> นี่นะ อุ๊ยเขาใส่ อุ๊ยใส่ทุกตัว คือ โอ้โห บอกเลยว่า <laughs> คือเกียร์อันนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะ เพราะว่าเกียร์ค่ามันเลิศมากนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่า อุ๊ย เขาใส่ อื้อหือ นี่กดมากี่อันเนี่ย โอ้โห นี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ย บอกเลย เยอะมาก โอเค โอเค นะ ตัว ตัวนี้ ตัวเรือดำน้ำนะคะ ใช้เป็น อ๋อ ยังบวกเลือดอยู่ ใช่ เพราะว่าเรือดำน้ำเลือดมันน้อยเนาะ แล้วก็ตัวที่เลือดเยอะอยู่แล้วนะ เขาก็เลือกที่จะใส่เป็นตัว ตัวนี้แทนนะคะ โอเค โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค เรากลับมาดูทีมเรานะคะ <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวเรือดำน้ำเนี่ย เมื่อกี้เราใส่ตัวนี้ไปแทนนะคะ เป็นเพิ่ม attack speed นะคะ แล้วก็ magical attack คราวนี้เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวพี่กูจะเปลี่ยนตัวนี้นะคะ เอาเข็มขัดออก แล้วก็จะใส่อันนี้เข้าไปแทนนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเพิ่มอัตราการใช้ skill ด้วย เมื่อกี้พี่กูเปลี่ยนเอาอาวุธที่บวกอัตราการใช้ skill ออกไปนะคะ เพราะว่าเอาคาถาออกนะ ก็เลยเอาตัวนี้มาแทนแน่ ดูดิพลังก็ยังเยอะอยู่นะ นี่โจมตีสี่แสนนะคะ เลือดอยู่ที่ห้าล้าน แล้วก็อัตราการใช้ skill น่าจะยังเยอะอยู่เหมือนเดิม นี่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะ นี่ใส่เกียร์ใหม่แล้วเป็นไงล่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นบ้างตัวอื่น ตัวแชมเปญเหรอ ตัวแชมเปญนี่ อันนี้ไม่ได้บวกอะไรนะ อันนี้ เป็นหลบหลีก นี่น่าจะพลิ้วมากนะตอนนี้เน่ บอกเลยถึงจะโจมตีแค่หกแสนแต่บอกเลยว่าพลิ้วสุดๆ <laughs> หลบ skill เป็นร้อยเลยคราวนี้อะ เอาดิ <laughs> มีความโหดร้ายมาก เดี๋ยวก่อน ข้างหน้านี่เรา skill use rate อ่า ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการกดกาชาเกียร์ในวันนี้นะ ก็ถือว่าได้อะไรที่ค่อนข้างเลอค่าอยู่นะคะ นี่หมดไปหลาย หมดไปหลายอยู่สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ เพราะว่ามันมีของดีไง มีของดีแล้วก็ต้องกดเนาะ ก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะคะ การกดกาชาหรือว่าอยากจะได้เกียร์ดีๆนะ บอกเลยว่าเกียร์หนนี้ดีมากนะคะ เกียร์ดีๆแบบนี้มาไว้ในครอบครองอย่าลืมมากดกาชาเกียร์ในช่วงนี้ด้วย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงคูณสามนะจ๊ะ ส่วนใครที่กดแล้วได้อะไรดีๆมาบอกกันบ้างด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ วันนี้พี่กูลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger ไปแล้วบ๊ายบาย